หัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์ ว่าอะไรนะครับ เราเคยได้ยินกัน ละชั่วใช่ไหมครับทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสภาษาบาลีก็ สัพพปาปัสสะอกรณังใช่ไหมครับ กุศลสูปสัมปทา และอะไรอีกนะครับ สจิตตปริโยทปนังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาทบทวนว่าบทโอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อของเราได้สมเด็จพ่อของเราได้ทรงประทานไว้ เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าปีนั้นนะว่ายังไงบ้างผมขอนิมนต์นะครับ เราลูกพ่อเดียวกันสวดพร้อมกัน นะครับโดยจะมีตัวหนังสือขึ้นให้ข้างบนนะครับบนจอแล้วเราสวดทั้งภาษาไทยภาษาบาลีและภาษาไทย ที่เขียนนั้นไม่ใช่เขียนภาษาบาลีนะครับเขียนเป็นภาษาคำอ่าน เอาให้กระหึ่มสภาธรรมกายให้ได้ยินไปทั่วเลยนะครับว่าวันนี้เราจะระลึกถึงองค์สมเด็จพ่อของเรา โดยมาทบทวนโอวาทที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้ แก่ พุทธบุตรคือพวกเราสืบต่อกันมาถึงจนกระทั่งถึงพวกเรานะครับขอลองขึ้นสิครับ ตัวหนังสือสัพพปาปัสสะอกรณังความไม่ทำบาปทั้งปวงนะครับทดลองนะครับทดลองเสียงตอนแรกขึ้นเสียงสูงนะครับสัพพปาปัสสะอกรณัง ความไม่ทำบาปทั้งปวงนะครับภาษาไทยเอาเอาเสียงต่ำหน่อย ภาษาบาลีเสียงสูงนะครับแต่ผมขออนุญาตตรงนี้นะครับเสียงให้เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเขาจะบอกพระภิกษุลูกพระพุทธเจ้ามีตั้งเท่าไหร่พันห้าร้อยรูปเสียงเบามาก นะครับเราพี่น้องกันเอาเต็มเสียงเลยนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ <laughs> ทบทวน พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับกราบนิมนต์ครับ สัพพปาปัสสะอะกะระนังพนมมือด้วยดีกว่านะครับ ความไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา ความบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง ความทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตะโปนติติขา ความอดทนคือความทนทานเป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ย่อมกล่าวพระนิพพานว่าเป็นเยี่ยม นะหิปปชิโตปะรูปคานติสมโนหวนติปรังวิเหทยันโต บรรพชิตผู้ฆ่าสัตว์อื่น เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ชื่อว่าสมณะเลย เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุปวาโท ความไม่เข้าไปว่าร้ายกันด้วย อนุปคาโต ความไม่เข้าไปล้างผลาญกันด้วย ปาติโมกเขจะสังวโร ความสำรวมในพระปาติโมกข์ด้วย มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความรู้รู้ประมาณในภัตตาหารด้วย ปันตัญจะสยนาสนัง ที่นอนที่นั่งอันสงัดด้วย อาทิจิเตจะอาโยโค ประกอบความเพียรในอธิจิตด้วย เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ครับกราบอนุโมทนาบุญกับ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับนั่นคือ ใจความ ในโอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าได้แสดงแก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เมื่อวันมาฆบูชา ก็ประมาณเก้าเดือนหลังจากที่ได้ตรัสรู้ นะครับและวันนี้เราจะ มาดูในรายละเอียด ของโอวาทปาติโมกข์คือเนื้อหาที่เราได้สวดกันไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ว่า เนื้อความในรายละเอียดนั้น มีว่าอย่างไรบ้างแล้วเราจะตีความแล้วเราจะนำเอาไปใช้ได้อย่างไรบ้างสำหรับญาติโยมสาธุชนก็เช่นกัน หลักนั้นสามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เดี๋ยวเราจะได้ในช่วงต่อไปนี้เราจะได้มาช่วยกัน มาฟังกันมาดูกันนะครับว่า เนื้อความที่เราได้สวดไปนั้น มีใจความว่าอย่างไรมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างไรบ้าง